หลายๆจุดนะครับที่เพิ่น
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายทองคำนะคะ
มาร่วมนะครับแห่กฐินเฮา ฉะนั้นนะครับในการแห่เนี่ยเขาก็ต้อง
อันนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ เราก็ทำพิธีเซ่นไหว้ก่อนนะคะ
ล่อนะครับล่อสร้าง กลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ทาง
เซ่นไหว้ตาประกรรมพระครูประกรรมเจ้าที่เจ้า
หัวฝ่ายนะครับเพิ่นออกมาแล้ว เขาจังจะได้ไปพร้อมๆกัน
ทางสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งของบ้านพระราชนะคะ
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการถือพลุ
ก่อนจะทำงานอย่างอื่นเราก็ต้องมี
จุดตะไลก็ดีนะครับว่าเขามีสร้าง
ทำการพิธีบอกกล่าว ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะคะเราถึงจะทำงาน
สร้างน้อย ก็ขออนุญาตผู้หลานตื่น จากให้จุดได้นะครับการจุดจะแจ้งให้บอกว่านั่น
ออกไปได้นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะเกิดว่ามัน
เราต้องทำพิธีเซ่นไหว้ก่อน
ตื่นมามันก็จะเป็นอันตรายได้นะครับก็ฝากนะครับผู้ที่จุดพลุจุดตะไลทั้งหลายนะครับ
ดูค่ะ น้องดาวก็ มานั่งเส้นด้วยนะคะ
ให้ ให้ประสานกันกันแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของพี่น้องชาวสร้างและน้ำแล้วก็ของพี่น้องที่ร่วมแห่กฐินน้ำนะครับเพราะว่าเขามีขบวนสร้าง
นี่พ่อมหาของเรานะคะเนี่ย พ่อมหาก็ยืนกินแบบสบายๆเลยนะคะ
มาร่วมในปีนี้นะครับเขาก็ต้อง เอาความปลอดภัยไว้เป็นสำคัญนะครับก็ฝากพี่น้องในเรื่องนี้
พ่อมหาสายกินไม่ต้องมีคนจับไม่ต้องมีคนนั่งนะคะถ้ามีของให้กิน
สำหรับการไล่สดนะครับก็คงจะห้ามบ่ได้นะครับก็คงจะห้ามบ่ได้เพราะว่าพี่น้อง
กินได้ตลอดเวลาค่ะ อยู่กับน้องๆด้วย
ทางสร้างเพิ่นก็มีเอฟซีเนาะ
อุ้มบุญค่ะ อุ้มบุญกับปีใหม่
มีเอฟ ซี เขาจะห้ามก็คงจะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอ้าถือว่า
นี่นะคะ นี่เลิศค่ะ น้องเลิศอยู่ตรงนี้นะคะ
อนุญาตให้ไล่สดได้แต่ว่า
เลิศรักก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ถามว่าตอนนี้นโยบายของจังหวัด มีมาตรการในการป้องกันบ่นะครับก็มาตรการก็คือบ่ให้เกินห้าร้อยคน
พญายทองเงินคือสิหิวแห้งเนาะ
มันถึงบ่บ้านเฮาทั้งหมดนี่น่าจะบ่ถึงนะมั้งเนาะ
ฮะ คือสิหิวเขาแห้งเนาะได้ก้อนหมูเลย
น่าจะบ่ถึงหรอกเอ้าบ่เป็นหยังนะครับที่ว่าเฮาเฮ็ดให้บุญ
<laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
กฐินสามัคคีของเฮาเนาะให้มันได้
กองทัพเราต้องอิ่มก่อนนะคะเราถึงจะ
เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ้านสร้างนะครับเฮาก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงจะฉีดวัคซีนกันมาแล้วล่ะนะครับครบสองเข็มเป็นส่วนมากนะครับ
ทำได้นะคะ นี่นะคะ ก็เส้น
ฉะนั้นนะครับในปีนี้นะครับเฮาก็
เส้นของเส้นไหว้ก่อนนะคะ
ได้รับความอนุเคราะห์กับพี่น้องชาวสร้างนะครับหลายๆจุดนะครับที่ได้มาร่วมนะครับในการ ทอดกฐินสามัคคีนะครับเขาก็บ่ว่ากันนะครับดีใจนะครับรู้สึกดีใจที่พี่น้องชาวสร้างเฮานะครับได้
แล้วก็เส้นบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
มี เอฟ ซี ต่างๆนะครับร่วมทำบุญกฐินสามัคคีในปีนี้นะครับ
เราก็ ต้องมาเส้นด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครจับพอเดินไปนั่งเส้นด้วยนะคะ
ยอดปีนี้คิดว่าคงจะ ได้มากกว่าทุกปีละนะครับตามที่เบิ่งในตัวเลขต่างๆแต่ว่า
นี่ค่ะ ดาวก็เดิน
ยังบ่ทันได้รวมเป็นทางการนะยังรวมเป็นทางการเงินมาตรฐานคงจะหลังจากเขาทอดไปละนะครับจะไปชัดเจนนะครับว่า
อันนี้ อืม ก็มาหาของเราอยู่กับปีใหม่ อยู่กับน้องอุ้มบุญนะคะ
ยอดกฐินเขาทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับได้เท่าไหร่หักค่าใช้จ่ายออกไปแล้ว
ยืนกินแบบสบายสบาย ช้างก็หลายเชือกอยู่นะคะวันนี้
เหลือเท่าใดนะครับพี่น้องที่ได้รู้ร่วมกัน
ทีมงานของเราก็มา
ฉะนั้นในช่วงนี้ระหว่างที่เขาถ่านะครับเขาถ่า
จากบ้านตะกลางก็ ประมาณสี่ห้าหกเชือกนะคะ
กลุ่มสร้างกลุ่มหนึ่งอยู่ตั้งหัวฝ่ายมาหอดเนาะกับ
เรามาด้วยกันหกเชือกค่ะ
ผู้หลังมวนถ่าไปก่อนเนาะผู้ร่วมกับมองไปเพิ่นก็ไล่สดไล่ยังก็ไล่ไปนะครับบ่ว่ากันเนาะถือว่าอ่าให้เต็มที่ก็มีอ่ามวนครับ
ของเรามาจากบ้านตะกลางด้วยกันหกเชือก น้องเลิศรัก อุ้มบุญปีใหม่แล้วก็หมูดาวนะคะ แล้วก็มีพ่อมหา พ่อใหญ่ทองเงินค่ะ
วันนี้โปรยทานเราทั้งหมด เก้าพัน เก้าพันกว่าบาท
โอ้วันนี้โปรยทานเก้าพันนู่นนะคะ วันนี้ แม่บนบอกว่าโปรยทานได้เก้าพันนะคะ
พี่หมูเลยจะไก่นั่งเด้อแบ่งพันนั่งกับพี่
<laughs> ค่ะช้างเยอะนะคะช้างเยอะค่ะเขาก็กำลังเริ่ม กันแล้วนะคะแต่ก็ต้องรอ มายังไม่ทันครบกันหมดทุกเชือกนะคะ ว่ารอแขก เจ้าภาพยังมาไม่หมดนะคะ นะคะ อันนี้มาแห่งานอยู่ที่ บุญกฐินบ้านพระราชนะคะ มาช่วยงานบุญค่ะมาช่วย รอเจ้าภาพอยู่นะคะเจ้าภาพมายังไม่ทันครบกันค่ะ นี่ค่ะ นี่น้องดาวเด้อพี่เปียวน้องดาว มาดูน้องดาวกันนะคะวันนี้ช้างเยอะนะคะทีมงานบ้านพระราชนะคะ เยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะเลย ก็หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดของทีมงานบ้านพระราชตรงนี้ก็เจ็ดเชือกนะคะ เป็นของเรา ของเราอีกหกก็เป็นสิบสามนะคะวันนี้ มีสิบสามเชือกด้วยกันนะคะ สิบสามสิบสี่เชือกค่ะของเขามีหกเจ็ด แปดเชือกนะคะ นู่นเชือกหนึ่งอยู่นู่นนะคะ เจ็ดแปดค่ะ ก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะ นี่ต้นกฐินละค่ะต้นกฐิน
ค่ะ
ต้นกฐินค่ะ
ที่หกหมื่นหก หมื่นเจ็ดหมื่น
ได้เยอะอยู่ใช่ไหม
ได้เยอะค่ะ
ได้เยอะอยู่นะคะ
ได้เยอะ
เอาร่วมด้วยช่วยกันนะคะคะแนนบุญกฐินนะคะ
เขาก็บอกอยู่ยอดก็เขาก็ลืม
แม่ไผ่บอกว่าลืมยอดนะคะ เดี๋ยวเรา ติดตามอีกครั้งหนึ่งตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะเราก็เดินทางมาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้ช้างของเราขบวนช้างของเราก็ จะเดินอ้อมไปไม่ได้นะคะเพราะว่า ศาลาเราไป เดินอ้อมไม่ได้นะคะช้างเดินได้แต่คนนะคะ ช้างของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พ่อมหากับพ่อใหญ่ทองเงินก็ยืนรอโปรยทานอยู่นี่นะคะ ดูค่ะช้างเด็กๆเราจะไปได้ไหม ดูนะคะ ดูนะคะจากเด็กๆของเราจะเดินไปได้ไหมโอ้เด็กๆเราไปได้นะคะเพราะว่าเด็กๆไม่มีแยงนะคะ เพราะว่าของเราใส่แยงเราจะเดินไปไม่ได้นะคะ ของเราเดินอ้อมไม่ได้เราก็ต้องยืนอยู่ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวช้างใหญ่ๆก็จะมา
งามบ่
อยู่ด้วยกันเยอะนะคะ
เห็นขาบ่
ดูภูผากับสีดอขุนเงินนะคะ ดูดูควานค่ะดูควานควานท้องกี่เดือนแล้วไม่รู้ ดูนะคะเพราะว่าช้างใหญ่ของเราจะเข้าไปไม่ได้นะคะ ช้างใหญ่ของเราก็จะมายืนรวมกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะยืนรอนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะมายืน รอกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เราแห่อ้อม ไม่ได้นะคะ ดูค่ะ ช้างก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะ ดูค่ะอันนี้เพราะว่าไม่มีใครใส่แยงนะคะเพราะว่าไม่มีแขกขึ้นนะคะ ใส่ไม่ใส่แยงแต่งตัวสวยงามค่ะ เอาแบบธรรมชาติเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ นะคะนี่ขบวนกฐินของเราก็เดินอ้อมศาลาอยู่นะคะเพราะว่าขบวนช้างของเราก็ช้างใหญ่ค่ะไปไม่ได้นะคะเราก็ต้องยืนรอขบวนก่อนพอขบวนอ้อมศาลาสามรอบเสร็จแล้วก็ค่อยมา มอบถวายเข้าทำพิธีต่อนะคะ เพราะว่าช้างก็เต็มแล้วค่ะช้างเต็มแล้ว ช้างเยอะค่ะช้างเยอะไม่มีที่ จะจอดแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่รถติดค่ะช้างติดค่ะช้างติด นี่ค่ะขบวน ต้นกฐินของเรา ก็เดินอ้อมศาลา ได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ ดูนะคะดูค่ะ เราเข้ามาถึงบริเวณลาดวัดแล้วเราก็ต้องทำพิธีเดินอ้อมโบสถ์อ้อมศาลาสามรอบก่อนนะคะถึงจะได้เข้าทอดถวายนะคะ แต่ว่าช้างใหญ่ของเราจะเดินอ้อมไม่ได้นะคะเพราะว่าสถานที่วัด ไปไม่ได้ค่ะ ถ้าธรรมดาทุกที่ช้างก็ต้องเดินอ้อมด้วยนะคะ อันนี้ช้างเราเดินอ้อมไม่ได้เราก็ต้องยืน เป็นเข้าแถว เป็นระเบียบเรียบร้อยยืนรอนั่นนะคะ
เล็กน้อยมากบ่ได้มันแคบ
มันแคบ เด็กๆก็ มายากๆนะคะเข็นรถไม่ได้เด็กๆเดินตามอยู่นะคะหนู น้องๆช้างเดินตามอยู่นะคะ แต่ว่าของเราเชือกใหญ่แล้วไปไม่ได้ พวกเราก็ต้องรอค่ะรอ รอนะคะโอ้ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะได้ยินเสียงช้างร้องทุกวันนี้ตกอกตกใจเลยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆของเราค่ะเด็กๆของเรา เข็นรถไม่ได้ต้องถือ อุ้มต้น กฐินเอาเองแล้วนะคะ ดูน้องพุ่มบุญค่ะน้องพุ่มบุญวันนี้มาใน ชุดอะไรหน้าหน้าหนาวแต่ใส่เสื้อเอวลอยนะคะ นี่แหละค่ะ สวยงามมากนะคะ ได้เดินอ้อม ทั้งคนทั้งช้าง นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ ของพ่อมหาของเราก็อยู่เก๊กลอยอยู่นู่นนะคะ นู่นค่ะ นี่ค่ะช้างเยอะจริงๆค่ะ นี่นะคะ เยอะจริงๆค่ะเยอะจริงๆ เพราะว่าช้างใหญ่เราก็จะเดินไม่ได้เนาะเราก็จะมายืนรออยู่อย่างนี้แหละค่ะ สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อะไรอีก ฮะ ยังไม่ได้ปิดเลย ไล่แล้วทีไล่ได้แล้วเหรอ
ก็จะกระทายยังดอกนี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในมุมสูงนะมุมสูงอ้าวตอนนี้เราก็ เป็นอีกงานหนึ่งบุญกฐินนะครับที่มี หมู่บ้านที่เลี้ยงช้างเยอะที่สุดนะฮะ ที่เลี้ยงช้างมากอันดับอันดับหนึ่งอันดับ รองจากหมู่บ้านตะกลางนะครับผมนี่คือบ้านท่าลาดนะครับดู อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มาแต่ที่ไม่ได้มาคือยังติดภารกิจติดงานอยู่ไปที่อื่นนะครับ ก็เอาบุญใหญ่มาฝากพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับในวันนี้เราก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล กับทีมงานช้างวัฒนธรรมของเราในวันนี้นะครับผมดู โอ้เป็น ภาพที่สวยงามนะครับน่าจดจำอีกภาพหนึ่งครับผมโอ้ดูคนขี่ช้างก็สวยๆนะครับผม วันนี้เป็นบุญใหญ่ อีกบุญวันหนึ่งนะครับ ที่พ่อหมาของเราได้มาร่วมงาน เรามาในนามทีมงานเดอะแก๊งของเรานะครับ ทีมงานช้างบ้านตะกลางเดอะแก๊ง ของเราบ้านทลาดนะครับผมดูให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รับชมภาพมุมสูงดูบ้างนะครับ ดูครับผม งานนี้ก็ เงินน่าจะหลั่งไหลเข้าไม่น้อยพอสมควรนะครับผมดู นี่คือจิตศรัทธาของพวกเราชาวพุทธนะครับชาวพุทธ ที่ได้ร่วมทำบุญ ครั้งหนึ่งนะครับผมคือ บุญกฐินนี่ปีละครั้งนะปีละครั้งก็ เป็นงานที่บุญที่ ต้องทำนะครับคือปีหนึ่งจัดได้ครั้งเดียว แต่ละวัดนะครับผม ฝากเอาภาพสวยๆงามๆมาฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ของเราในวันนี้นะครับผม กับทีมงานช้างวัฒนธรรมบ้านทลาดของเราในบุญกฐินในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานกฐินแล้วนะครับของปีนี้ถ้าใครพลาดก็คือว่า หมดโอกาสได้ทำบุญกฐินในปีนี้นะครับ ในวันนี้นะครับผมต่อไปก็จัดได้ถ้าเป็นบุญพเวท ผ้าป่านี่จัดได้ทั้งปีนะครับผมแต่ถ้าบุญกฐินก็คือปีละครั้ง ปีละครั้งครับผม ยังไงก็ นี่คือสิ่งสวยงาม โอ้ดูครับ ชาวพุทธของเราไม่ ไม่ทิ้งนะครับบำรุงพระพุทธศาสนาของเราอย่างดีงามเพื่อให้อยู่ คู่กับคนไทยแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานของเราไปสืบทอดต่อไปนะครับผม อ่าเป็นอะไรที่สวยงามหาดูได้ยากนะครับผมสำหรับภาพนี้ ก็ขอบคุณสายบุญทั้งหลายนะครับที่ ได้ร่วมทำบุญกับเรานะครับได้ร่วมทำบุญกับเรา ปีละครั้งกับการจัดบุญกฐินแต่ละวัดนะครับผม ก็ ฝากภาพสวยๆงามๆช้างวันนี้ก็ไม่น้อยนะครับไม่น้อยอย่างน้อยก็ ประมาณสามสิบกว่าเชือกได้นะครับผม โอ้ดูครับ ช้างแต่ละเชือกแต่งตัวมาอย่างสวยงามรูปหล่อนะครับ เป็นอันหนึ่งกัน น้ำหนึ่งเดียวใจกันนะครับผมอ่าดูน้องดาวของเรา อ่าเดี๋ยวเราตอนนี้ทีมงานของเราเดอะแก๊งแล้วก็พ่อพลาย ทองคำและพลายทองเงินของเราก็แห่กฐินเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้แวะซื้ออาหารไป รับทานกันนะครับช่วง สายๆนะครับผมมีรถของหมูดาวนำหน้าแล้วก็ เลือดลัก เลือดลักแล้วทองเงินแล้วก็พ่อใหญ่ทองคำของเรานะครับ โอ้ นี่เราก็นำบุญมาฝากพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยวเรา รอดูครับว่า ทีมงานของเราไปทำอะไรครับ ทีมงานของเรากำลัง ไปสั่งอาหารนะครับไปสั่งอาหารเพื่อจะไปรับประทานในช่วง กลับถึงบ้านนะครับอ่ายังไงก็ดูแลแล้วก็ฝากขอบคุณคุณพ่อแม่ซีใจบุญที่ร่วมสมทบแล้วก็ ร่วมสนับสนุน คอย ให้กำลังใจในทีมงานของเราทีมงานช้าง ก็ในวันกองกฐินของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง โอ้ควานเลนครับควานเลนของเรา เราสายบุญนะครับสายบุญยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำของเราด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ